สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รั้วโรงเรียนบ้านลางา
วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปสำรวจโรงเรียนของเรา
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นการเดินทางด้วยกันเลย
การเริ่มต้นวันใหม่ที่หน้าประตูโรงเรียน ทุกๆเช้าที่หน้าประตูโรงเรียนจะเป็นจุดเริ่มต้นแรกของวันสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ กิจกรรมสำคัญที่สุดคือการสลามผู้ปกครองและคุณครู การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่การแสดงความเคารพ แต่ยังเป็นการเริ่มต้นวันด้วยความดีที่ทำให้พวกเรารู้สึกสดชื่นและพร้อมสำหรับการเรียนรู้ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือการนำคุณธรรมมาใช้ในชีวิตจริง ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าโรงเรียน
ในทุกๆเช้าพวกเราได้ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่การกวาดพื้น เก็บขยะ และตรวจดูความเรียบร้อยของพื้นโดยรอบ เพื่อให้โรงเรียนของเราสะอาด เป็นระเบียบและน่าอยู่ การทำความสะอาดเขตบริการไม่เพียงแค่ช่วยให้โรงเรียนสะอาดเท่านั้น แต่ยังช่วยฝึกความรับผิดชอบ ความสามัคคี และการทำงานร่วมกันของนักเรียนทุกคนค่ะ
หลังเสร็จสิ้นจากการทำความสะอาดเขตบริการแล้ว พวกเราทุกคนก็ได้ร่วมกันเข้าแถว เพื่อทำกิจกรรมหน้าเสาธง โดยมีการจัดขึ้นในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน โดยมีผู้บริหารคณะครูและนักเรียน
ทุกระดับชั้นเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง นักเรียนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ ณ บริเวณหน้าเสาธง โดยมีพี่ๆ สภานักเรียนเป็นผู้จัดระเบียบแถว จากนั้นร่วมกันเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ ขอดุอาและกล่าวคำปฏิญาณตน หลังจากนั้นนักเรียนได้รับฟังคำอบรม และคำแนะนำจากคุณครูเกี่ยวกับระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และการดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียน ต่อจากนั้นนักเรียนทุกคนก็ได้เดินแถวเข้าห้องเรียน เดี๋ยวจะพาไปดูอาคารเรียนและห้องเรียนของเรากัน โรงเรียนของเราแบ่งพื้นที่การเรียนรู้ออกเป็นส่วนต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละวัยค่ะ ห้องเรียนอนุบาล บ้านหลังที่สองของน้องเล็กสำหรับน้องๆตัวเล็ก ห้องเรียนอนุบาลเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น โดยมีการเรียนร่วมกันระหว่างชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสาม คุณครูปวีณาสุหลงจะดูแลน้องๆทุกคนด้วยความเมตตา พร้อมทั้งสอนมารยาทที่ดีงามให้ติดตัวไปตั้งแต่เยาว์วัยเลยค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนของเราเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆค่ะ เราถูกสอนให้เป็นนักเรียนที่ดีและเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ ในห้องเรียนของพวกเราทุกคนจะตั้งใจเรียนและเคารพคุณครูช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ห้องเรียนของเราไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับเรียนหนังสือ แต่ยังเป็นที่ที่เราฝึกการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ในเวลาเที่ยงของทุกวัน พวกเราจะร่วมกันรับประทานอาหารที่โรงอาหารของพวกเรา โดยจะมีเมนูในแต่ละวันที่แตกต่างกันไป ก่อนรับประทานอาหารเราก็ไม่ลืมอ่านดูอากันด้วยนะคะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างจานเพื่อไม่ให้เป็นภาระของผู้อื่น เราเก่งไหมล่ะคะ
หลังรับประทานอาหารต้องทำยังไงนะ อ๋อ พวกเราก็ร่วมกันแปรงฟัน เพื่อสุขภาพฟันที่แข็งแรง ฟันจะได้ไม่ผุ จะได้อยู่กับเรานานๆ ศูนย์รวมจิตใจของพวกเรา ห้องละหมาด ห้องละหมาดคือศูนย์รวมจิตใจของพวกเราจริงๆค่ะ เป็นพื้นที่ที่ทำให้รู้สึกสงบและได้ทบทวนตัวเอง ที่นี่เราจะได้ปฏิบัติศาสนกิจและระลึกถึงพระเจ้าในทุกๆวัน เมื่อจิตใจสงบแล้วเราก็พร้อมขับเข้าเรียนค่ะ
เวลาแห่งความสุข การพักผ่อนและออกกำลังกาย เรียนมาทั้งวันแล้วก็ต้องมีเวลาสนุกสนุกกันบ้าง ที่โรงเรียนมีพื้นที่ที่ให้เราปลดปล่อยพลังงานและพักผ่อนกับเพื่อนๆค่ะ สนามเด็กเล่นเป็นพื้นที่สำหรับผ่อนคลาย และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนๆ สนามกีฬาใช้ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และเป็นการดูแลสุขภาพ
มุมเล็กๆที่บอกเล่าเรื่องราวของเรา บอร์ดประชาสัมพันธ์ เป็นแหล่งร่วมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ และเป็นพื้นที่ที่จัดแสดงผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนและพวกเราทุกคนค่ะ จุดเช็คอิน มุมนี้เป็นเหมือนโลโก้โรงเรียนเราเลยค่ะ ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ และให้ความอบอุ่น ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึกว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านลางาแล้วการทัวร์โรงเรียนของเราก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้เห็นภาพความเป็นอยู่ในแต่ละวันของพวกเราชัดเจนขึ้น ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่โรงเรียน แต่เป็นบ้านที่อบอุ่น เพราะหัวใจของพวกเราคือ ลางาที่รัก เรารักโรงเรียนบ้านลางาค่ะ บ๊ายบาย